กลับไปอยู่กับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ ครับก่อนจะเข้าคู่ 3 ในวันนี้ครับ อย่าลืมว่านักมวยทุกคนครับมีโอกาสรับรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินสำหรับการน็อกคู่ต่อสู้ ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับมีให้ลุ้นถึง 10,000 หรือว่า 30,000 บาทนะครับถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางนะครับและยังมีรางวัลพิเศษอีก 2 รางวัลจาก Global House รางวัลละ 10,000 บาทสำหรับรางวัลคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์และนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วยครับแต่ตอนนี้นักมวยทั้งสองท่านพร้อมที่จะลุยกันในพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ Let's go Ladies and gentlemen, fight number 3 this evening at 119 pounds puts together fighters from Argentina and Greece. Introducing to you first, fighting out of the blue corner, she is 30 years of age, stands 167 centimeters tall, with a fight record of 10 fights, 7 wins, representing Argentina. This is Florencia Grigo.
LWC Super Champ.
นักมวยมุมน้ำเงินครับฟลอเรนเซียจากประเทศอาร์เจนตินา และคู่ชกของเธอครับ Fighting out of the red corner, this fighter is 31 years of age, stands 173 centimeters tall, with a fight record of 14 fights with 11 wins. Please give it up for Maria Grocianu from Greece. และนักชกมุมแดงครับจากประเทศกรีซนี่คือมาเรียโกรเกียนู ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ขอเชิญคุณแพรพลอยเดชชินบัญชร
มาถึงคู่ที่ 3 นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมมวยหญิงกันบ้างครับ พิกัด 119 ปอนด์ มาเรีย โครเกรนูจากกรีซครับ พบกับฟลอเรนเซีย กรีโกจากอาร์เจนตินาครับ
ก็เป็นมวยหญิงคู่เดียวของวันนี้เลยนะครับพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ครับ ไปรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับมุมแดงก็คือมาเรียโกกินูครับอายุ 31 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรจากประเทศกรีซ ก็ชกมา 14 ครั้งชนะ 11 แพ้ 3 นะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมที่ฟรีดอมไฟท์แคมป์นะครับ ส่วนน้ำเงินก็คือฟลอเรนเซียกริโกจาก อาร์เจนตินาครับ วัย 30 ปีครับ สูง 167 เซนติเมตร ชกมา 10 ครั้งชนะ 7 แพ้ 3 ครับ เก็บตัวฟิตซ้อมที่ซิลมวยไทยนะครับ มาดู มวยหญิงครับกรีซเจอกับอาร์เจนตินาครับคู่นี้
ดีครับชมหน้าของฟลอเรนเซีย กริโก้ครับ ไฟล่าสุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ แพ้กับเวโรวอรุจิระวงศ์แต่ว่าเป็นการแพ้แค่คะแนนเท่านั้นครับถือว่าท่าทรหดใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่าเวโรนี่โอ้โหต่อยกับใครก็ถ้าใครได้ชมนะครับ ก่อนน็อกมาอย่างเดียวเลยครับแต่ว่าฟลอเรนเซีย กริโก้นี่ยืนได้ครบยกครับ ส่วนนี้คือมุมแดงนะครับมาเรีย โคกินูครับจากประเทศกรีซ หลังๆนี้เราก็มีนักมวยจากกรีซเก่งๆหลายรายนะครับมาต่อยในเมืองไทย วันนี้รางวัลจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด และแอนเตอร์ซินนะครับยังรอมอบให้กับนักมวยทุกคู่ทุกคนอยู่นะครับถ้าน็อก ด้วยการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนเตอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย 30,000 บาทนะครับนอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษนะครับคู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์มอบให้ด้วยนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ นี่ครับลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่ครับ แหมก็เรียกเสียงปรบมือจาก ผู้ชมรอบสนามเลยครับเพราะว่าเต็มไปด้วยความอ่อนช้อยสวยงามแล้วก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นมวยไทยแล้วครับ
ดูทางด้านมาเรีย จะดูสูงกว่านะครับ ประมาณ6เซนนะครับ อายุมากกว่า1ปี
เดี๋ยวจบจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ชิงอันดับ3นะครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับ รับรองว่าวันนี้มันสนุกถึงใจแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องมวยก็ต้องช่อง8กดเลข27นะครับ มีมวยให้ชมกันทุกวัน ไปเลยครับยกแรกครับ พยายามใช้ลูกถีบใช้หมัดสกัดนะครับมาเรีย แข้งซ้ายโอ้โหตวัดดีตวัดเร็วครับ โอ้ฟลอเรนเซียนี่ก็ แหมหมัดใช้ได้นะครับแข้งก็ยาวอยู่ที่จังหวะแล้วครับดูแล้วโอ้ ทรงมวยนี่ถือว่าคล้ายกันเลยครับ
ครับ ยืนมวยสวยทั้งคู่นะโอ้ยเข่าแหลมมากครับมาเรียครับ เอาละครับนี่ครับเกี่ยวแล้วหวดครับ โอ้ใช้ได้เลยครับดูอาวุธมวยในช่วงต้นยกที่หนึ่ง แต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆครับดีก็ต้องดีให้สุด วงในครับวงในเสียบเข่า มีศอกด้วยครับโอ้โหศอกฟันแล้วเสียบ ขวางแล้วเสียบครับ โอ้โหเข่าโหดมากเข่าโหดมากครับมาเรีย
โอ้ถือว่าอันตรายทั่วตัวเลยครับมาเรียครับอาวุธหลากหลายครับมาเท้าเข่าศอกวันนี้มาครบเลยครับ ฟลอเรนเซียเข้าไปนี่ต้องระวังเลย เนี่ยแข้งซ้ายหน้านี่ตวัดออกตลอดครับ 1-2 ไม่ถึงครับฟลอเรนเซีย เนี่ยดูความคล่องแคล่วในการออกอาวุธของทั้งคู่ครับ เตะซ้ายไป หวดขวา อาวุธจุกจิกจริงๆครับมาเรียเอาเจอหมัดของฟลอเรนเซียบ้างครับ
นะดูครับ ทางด้านฟลอเรนเซียก็ขยับเดินเข้าหาพยายามสู้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ารูปร่างจะเล็กกว่าครับ แต่หัวใจไม่เล็กครับเปิดเกมชนโอ้แต่ว่าแข้งซ้ายของมาเรียซ้ายอีกทีหนึ่งครับ โอ้ครบเครื่องจริงๆครับ นี่ครับมี เข่ามีแข้งมีหมัดครับ ศอกมีไหมเสียบอีกทีหนึ่งครับเอาแต่เจอหมัดของทางด้านฟลอเรนเซียครับ เอาหมัดมาสู้ครับฟลอเรนเซียเปิดเกมชน
แต่คู่นี้ยังกระส่องกระจกต่อยกันเลยนะครับ รูปร่างเชิงชกทักษะนี่ถือว่าพอๆกันเลยครับรวมถึงความเร็วด้วย นี่ครับเตะมาก็ต่อยคืนเลยครับมาเรีย วงในล็อกไล่แขนตีก่อนครับมาเรียฟลอเรนเซียก็ตีคืน โอ้ถ้าเครื่องติดนี่มันแน่นอนครับคู่นี้ เข้าออกรวดเร็วเลยนะครับมาเรีย
ดูว่า เป็นเกมที่ดูแล้วน่าจะลุ้นกันยาวๆครับ มีความแข็งแรงทั้งคู่เลยครับ ก็ นี่ฮะมีจังหวะถีบครับถีบแล้วก็เสียบเข่าครับอ้าวฟลอเรนเซียชิงเสียบก่อนแล้วก็กดคอลงมาครับ โอ้ตัวเล็กกดตัวใหญ่ มาเลยเองก็ต้องหาจังหวะเสียบเข่า ชัดๆนะครับ นี่ครับ แต่หน้าเปิดแล้วโดนหมัด
โอ้ย เสียหลักครับไม่มีอะไร โอ้อาวุธแกออกจุกจิกจริงๆครับมาเรียครับ ออกได้ทุกทิศทุกทางทุกเวลาครับ ออกเสร็จแล้วก็วนออก เตะขวามาแข้งซ้าย โอ้สลับเตะนี่ยังทำได้ดีครับฟลอเรนเซียจะเข้าไปยังไม่ถึงครับหมัดฮุกซ้ายก็ไม่โดน ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากันอีกครั้งนะครับ คู่มวยหญิงคู่เดียวในวันนี้ครับมาเรียโครเกนูกับฟลอเรนเซียคริโก้ครับไปดูภาพช้ากันเลย โอ้นี่เสียบแหลมจริงๆนะครับในช่วงแรกๆของมาเรีย แต่พอตั้งหลักได้ในฟลอเรนเซียนี่ก็โต้ด้วยอาวุธหนักๆตลอดครับ ทั้งแข้งทั้งหมัด ก็มีหลุดรอดไปโดนบ้างเลยครับ นี่อัปเปอร์คัตสวนมาครับแล้วก็เสียบเข่าตาม ลุยกันต่อยก2ครับน่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ
ครับ แม่เป็นมวยหญิงที่น่าจับตา มองทั้งคู่ครับไม่ว่าจะไฟนี้หรือไฟต่อๆไปนะครับ ดูมีความแข็งแรงมีความหลากหลายของอาวุธครับ ฟลอเรนเซียขยับเดินต่อครับใช้หมัดได้ดีนะครับ จากที่เห็นในยกแรกในขณะที่มาเรียเนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่าครับมีเตะมีถีบมีเข่าครับแล้วครับคีบได้แล้วกดได้แล้ว แล้วโอ้โหยกเข่าถึงคางเลยฮะ
โอ้กระจิตกระใจแกจะตีถึงหน้าเลยนะครับมาเรีย ฟลอเรนเซียเดินเข้าไปครับ ออกมาซ้ายยังไม่โดนครับซ้ายหน้า โอ้โหขวาตรงแม่นจริงๆครับมาเรียโอ้จะดึงศอกกลับครับ เฉียวไปนิดเดียวครับโบบะน็อกได้นี่ได้จากแอนเดอร์ซินไปเลย 10,000 บาทนะครับ ตีอีกแล้วครับวงในโอ้ฟลอเรนเซียตอนนี้ยกนี้มาเดินสู้เดินลุยเลยครับประกบในตี มีทั้งศอกมีทั้งเข่า
นะดูจังหวะนี้ก่อนครับป้าย กำลังจะฟันครับ ไม่ยอมกันเลยครับ <laughs> คือค่อนข้างที่จะทันกันนะครับเรื่องของอาวุธ ใกล้เคียงกันมากครับโอ้ยศอกครับ เสียบเข่าคืนครับ แล้วก็ ขวางครับฟลอเรนเซียขวางแล้วก็หาจังหวะ ต่างฝ่ายต่างขวางต่างฝ่ายต่างเสียบครับมันก็เลยนวลเนียไปหมดครับตอนนี้เอาไปลุยต่อครับ
จะใช้วงในนะครับฟลอเรนเซียเข้าบี้นะครับแต่ว่ามาเรียนี่ก็โต้ได้ดีครับนี่ครับมีศอกตลอดครับ ให้อยู่ในระยะแข้งระยะหมัด โอ้เดินตลอดครับตอนนี้ฟลอเรนเซียครับเดินรอบทิศรอบทางรอบมุมครับต่อยลำโตไม่โดนเจอเข่าโต้คืน ป้ายหน้าตีตีต่างคนต่างตีเข้าไปครับโอ้โหเข่าดีเหลือเกินครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกครับไม่มีใครยอมใครครับ โอ้เชื่อว่าถึงยกสุดท้ายก็ยังดูไม่ออกครับ ใครดีกว่า เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับฟลอเรนเซียตัดลำตัวครับ มาเรียพยายามจะปักศอกสู้ครับวงในกดแขนตีไหมถ้าไม่ตีก็แยกดีกว่าครับ
เกมถือว่าค่อนข้างคู่คี่สูสีเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับยกแรกเลยครับ มีจุดเด่นกันคนละอย่างเลยครับ เอามาต่อยลำตัวโอ้มีหมัดซ้ายครับ แล้วก็เสียบเข่าตามครับลากมาลากมาตี ตีเสร็จแล้วตั้งกำแพงขวางไว้ด้วยนะครับมาเรีย
ก็ยังเป็นเกมที่ ต้องเหนื่อยกันต่อครับ ไม่ได้ผ่อนครับฟลอเรนเซียเดินเข้ามาเข้าหาครับช่วงปลายยก มีหมัดชุดให้โอ้ถีบหน้าเลยครับ เอาหมัดขึ้นไปครับหมัดชุดของมาเรียทางด้านฟลอเรนเซียครับ ปลายยกที่2แล้วครับจะฟันไม่โดนครับจังหวะนี้ ค้ำแล้วต่อยครับฟลอเรนเซีย ลูกถีบของมาเรียก็ถือว่า ยังจุกจิกอยู่ตลอดครับถีบแบบจิกๆครับ แล้วครับหมดยกที่2
โอ้โหเหนื่อยหอบเลยนะครับตอนนี้มาเรียโครเกนูครับ เช่นเดียวกันกับฟลอเรนเซียกริโก้ครับใช้แรงเยอะเลยครับยกที่ผ่านมา ไปดูไฮไลท์ครับ ออกอาวุธตลอดนะครับทั้งคู่นี้ดึงศอกกลับโดนนะครับแต่ว่ามันยังไม่เต็มแรงครับฟลอเรนเซียนี่ทนได้และงัดศอกขวา โอ้แข็งแกร่งทั้งคู่ครับ นี่จะปักศอกไม่ถึงนะครับเจอแข้งซ้ายของมาเรียถีบหน้าครับโอ้โหอาวุธนี่จุกจิกจุกจิกจริงๆครับ มาเรียโครเกนูจากกรีซนะครับ โอ้แต่ดูโดยองค์รวมทั้งคู่นี่ถือว่าฝีมือดีด้วยกันนะครับ ใครจะแพ้ใครจะชนะวันนี้ก็ถือว่าแค่เป็นผลของเกมการกีฬานะครับ อนาคตนี่ยังถือว่าไปได้ดีเลยครับดูจากฝีไม้ลายมือทั้งคู่ อ่ะลุยกันต่อครับยกสุดท้ายครับ
ก็ยังดูคู่ขี้อยู่นะครับ2ยกที่ผ่านมา วัดกันยกนี้แหละ เดินต่อครับฟลอเรนเซีย เน้นหมัดเหมือนเดิมครับ มาเลยเองก็ พยายามจะโต้ตลอดเหมือนกันครับไม่ยอมเสียเปรียบ มียับมีถีบมีเตะฟลอเรนเซียต้อนเข้ามุมครับ หมัดนี้ไม่โดนครับเฉียวไป
มาใช้ฝีมือนะครับมาเรียครับเตะซ้ายแล้วก็วนออกครับ ให้ฟลอเรนเซียเดินเข้ามาครับเตะขวาวืด ถ้าเดินเข้ามาแบบนี้โอ้โหน่าจะเข้าทางของมาเรียเลยครับ แต่ว่าจะมีแรงถอยได้เยอะขนาดไหนครับตั้งรับเพราะว่าฟลอเรนเซียตอนนี้บุกแหลกเหลือเกินครับ โอ้เดินเร็วครับเข้ามาติดบังเจอหมัดของมาเรียครับแล้วก็เข่าซ้าย ถีบสกัดไว้ครับ เข้ามาโยนเข่ากันไว้อีก ฮุกซ้ายมันก็บางๆครับ
ลูกดักแทงนี่สวยเลยฮะแต่ว่า นานๆมาทีครับ เอาละครับเตะซ้ายเตะคืนครับ คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างครับตวัดขึ้นสูงเหมือนกันครับมาเรียเอาละครับคีบได้ตีได้ไหม แต่ฟลอเรนเซียก็ขวางสู้เหมือนกันครับ
ใบสั่งจากทีมงานของฟลอเรนเซียคริโก้นี่บอกให้เดินลุยแหลกเลยละครับ ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว เธอก็เชื่อฟังทีมงานเลยครับ นี่ต่อยมานี่ติดบล็อกไปหมดนะครับ ดึงศอกกลับครับห่าง โอ้เจตนาดีนะครับแต่ว่ามันยังไม่โดนเป้า ไปซ้ายครับ นี่ครับโอ้โหกว่าจะออกอาวุธนี่มาเรียนี่ออกเสร็จแล้วก็โฉบไปนู่นเลยครับยับซ้าย พอได้จังหวะก็กอดไว้เลยครับ
จังหวะนี้ขวางได้แต่ตีไม่ได้ฮะ
อ้าวยังไง
ยังไงฮะ ฟันยาง หลุด
โอ้โหดูครับดูแกโวยทีมงานหรือเปล่าครับ
ลืมใส่หรือเปล่าฮะ หรือยังไง หรือหลุดเราเอาไปล้างใหม่ <laughs> แหม ลุยต่อครับ
ไปต่อครับไปต่อ โอ้โหต่อยลำตัวแรงครับฟลอเรนเซีย โอ้เตะซ้ายไป แหมเหมือนว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับตอนนี้ครับฟลอเรนเซียครับมาเรียเหมือนเริ่มจะอ่อนแรงลงไปนิดๆครับ
น่าจะเข็นไม่ลงครับ ดักแทงแหมยังสวยงามครับลูกดักแทงเสียบซ้ายอีกทีหนึ่ง เสียบเข่าครับแลกกับหมัดของโอ้ยเสียบอีกทีหนึ่งครับเอาละครับขวางได้ครับฟลอเรนเซียขวางได้แต่ต้องรีบตีฟันศอกไป ฟันคืนครับ โอ้โหดูครับ ใส่กันยับเลยฮะไม่ยอม ไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้คู่นี้แลกกันยับจริงๆครับอาวุธนะครับหมัดเท้าเข่าศอก เตะซ้ายหลุดไปครับมาเรียเตะซ้ายเตะซ้ายมาแม่ฟลอเรนเซียก็พยายามจะเล่นงานลำตัวครับจะทำให้มาเรียนี่ขาตายให้ได้อ้าวฮุกซ้ายได้ครับ แม่ถึงกับ ต้องวนออกไป วงในครับวงในอีกหนึ่งชุดนะครับก่อนจะหมดยก ตี มีสะบัดศอกครับ โอ้เตะซ้าย แหมหายใจแรงนะครับแต่ว่ายังยิ้มได้นะครับเจอมาซ้ายของฟลอเรนเซีย
โอ้โหนี่ครับเดินจน ระฆังยกสุดท้ายดังจริงๆครับฟลอเรนเซียกิโก้จากอาร์เจนตินาครับ มุมน้ำเงิน มุมแดงก็คือมาเรีย โคเกนูครับจากกรีซครับ ก็ต้องปรบมือให้ทั้งคู่ครับชกกันตลอด3ยกนี้แทบจะไม่หยุดกันเลยครับ จังหวะไล่จ้วงหมัดของฟลอเรนเซีย นี่ฮะขวางแล้วเสียบครับ มาเรียก็ทีบครับ ลูกดักแทงนี่ถือว่าเป็นอาวุธ ที่ชัดเจนมากของเธอเลยนะครับ มาเรีย
นี่ครับฮุกซ้ายโอ้โหได้นะครับแต่ขวาตรงตามไม่โดนลงนี้เข่าครับ ทีเด็ดของมาเรียเลย ก้าวแล้วก็เสียบเลยครับไม่ต้องจับไม่ต้องคีบครับ คู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีสุดๆนะครับ มั่นใจทั้งคู่ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
Another exciting bout here has ended. Let's find out who our winner is. จบไปเรียบร้อยครับ เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใครของคู่นี้ And the winner is from the blue corner. นักชกจากประเทศอาร์เจนตินา takes the win here in fight number 3 this evening. Thank you also to Maria from Greece.